กันยามีเฮ มาแล้วไม่ต้องรอ รีบจับเลขนี้ไว้เลย สวัสดีครับสมพร Channel ครับก่อนจะไปรับชมคลิปรบกวนเมตตากดติดตามกดไลค์กดแชร์กดรูปกระดิ่งให้หนูด้วยครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะหนูจะนำเรื่องราวของอาจารย์ชวโรจน์นะฮะในงวดวันที่1นะครับเดือนกันยายน64นะฮะถือว่าไปวิ่งเข้า79นะฮะเลขท้ายลอตเตอรี่ตรงๆเลยนะฮะท่านใดที่ตามนะครับก็ถือว่าได้รับโชคนะครับได้ลาภกันไปเลยทีเดียวนะฮะท่านผู้ชมฮะ เอาละครับเมื่อหนูเทียบให้ดูแล้วนะฮะเดี๋ยวมาดูนะครับในชุดใหม่ของวันที่16เดือน9 64กันบ้างนะฮะให้มานะฮะชุดนะครับทั้งหมดนะครับมีทั้งหมด6ตัวนะฮะแต่จับสลับกันเอานะครับก็จะมี4มี6มี8นะคะแล้วก็มีตัว x ก็ขีดไว้นะฮะเป็น2ขั้นกันไว้เลยทีเดียวนะฮะท่านผู้ชมฮะ เอาละฮะมาดูในส่วนของอาจารย์ท่านนี้กันบ้างนะฮะ น่าจะเป็นเด่นนะครับสองพี่น้องนะฮะท่านผู้ชม เด่นสองพี่น้องนะฮะก็ถือว่านะครับคำนวณออกมานะครับก็ถือว่าไปวิ่งเข้านะฮะในตัวเลขรางวัลที่1นะครับก็มีติดอยู่ด้วยนะฮะท่านผู้ชมฮะก็คือนะครับเลขนี้นั่นเองนะครับก็คือ475นะฮะท่านผู้ชม เอาละครับมาดูนะครับ10หน่วยนะฮะ10หน่วย ก็ถือว่าคำนวณออกมานะครับได้เข้าเหมือนกันเลยนะฮะท่านผู้ชม ก็คือนะครับเหมือนกันนะครับ475นะฮะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีนะครับในส่วนของที่ติดมานะครับตัวเลขก็มี5มีขีด มี6นะครับมีขีด7แล้วก็มีขีด8นะฮะท่านผู้ชมและก็ยังไม่ได้คำนวณออกมานะแกติดไว้ก่อนนะฮะท่านผู้ชมเดี๋ยวนำมาฝากในคลิปวิดีโอหน้านะฮะ เอาละครับมาดูในส่วนของกูยเซาะกราวนะฮะกูยเซาะกราวนะครับก็ถือว่าไปวิ่งเข้านะฮะ ในรางวัลที่1เหมือนกันนะฮะท่านผู้ชมฮะก็มีใน ส่วนของ75นะฮะท่านผู้ชม และงวดนี้นะครับคำนวณออกมาอย่างไม่เป็นทางการนะฮะหนูก็นำมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะฮะเป็นวิ่งตัวเดียวนะฮะคำนวณไว้นะครับก็จะมีเหมือนกับหลัก79นะฮะที่คำนวณออกไปนะฮะแล้วก็จะมีขีด27และก็มีนะครับ 7x แล้วก็มีเครื่องหมายลูกน้ำนะครับแล้วก็ 7x นะฮะท่านผู้ชม แต่ก็ติดไว้ก่อนนะฮะแต่คำนวณออกมายังไม่สมบูรณ์แบบเท่าไหร่นะฮะท่านผู้ชมฮะ ถ้าคำนวณออกมาสมบูรณ์แบบเมื่อไหร่นะฮะ ก็กดติดตามสั่นกระดิ่งไว้เลยนะฮะท่านผู้ชมฮะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากหนูนะฮะเอาละครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็เป็นเรื่องราวข่าวสารเล่าสู่กันฟังเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะฮะรักษาสุขภาพพลามัยนะครับทุกท่านเลยนะครับห่างภัยจากเชื้อไวรัสนะครับ